บัดนี้เป็นครั้งที่44ตรงกับวันที่23ธันวาคม58เขาพเจ้านางสาวเปีร,ปประรัศย์ทักรพัฒน์206ขอเป็งวาจาสลายอาุทธมน์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปฏิเถระเจ้าองค์หลวงปูส่สำเร็จหลวง,งปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามานีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาทุนทธนาสาธุการในการสวดสลายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพาราตาไตครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันโคนแก่การสวดสาธยายมนตต่อไปบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจาักวาเวรุอัตตาขจันตุเทวตาสัทธรรมมูนิราชัสสุนันตุสักขโมฆะทางสัเกเคกาเมจารุเปคิริสีคาราตาเถหจันทาดิเขวิมาเนทีเวระเถจัการเมตตุลวะคะหานิเคหังวัตถุมหิเคเตภูมาจายันตุเทวาชาลาธราวิสามียขะค,คันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิราวัจดังสาธุมีสุนันตุ ธรรมะสอนาารวยาพันตาธรรมะสนการวยาพันตาธรรมะสอนาารยาพันตาบทที่สบทสดนมัสการสิทธิคาถานโมตัสสภะโกตระตสัมาสุตรัสานโมตัสสบภะโกตระตสัมาสุทรัสะนโมตัสสบภะโกตระตสัมาสุทธัสะบที่สามบทสดสจกิริยาคาถานะที wishes, ่เมสนัง <sucks> อัญญงพุทโธเมสานังวัดังอเตนะสจาวเชนะโสติเมหนตุสัพพทาทติเมสานังอัญญงธรรมเมสานังวัดวัังอิเตนะสจาวเชนะโสติเมหนตุสัพพทาติเมสานังอัญญงสังเมสนังวังเตนะสจาวเชนะโสติเมหนตุ บทที่4บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถหิอัถายะสภะเปรนินางปุเรตวะปรมีสัพะปโตสัมโพธิมุตตังนังเอเตนะสัเจวะเชนะมหุนตุสัพูปัทถวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสภะเปรนินางปุเรตวะปรมีสัพะปโตสัมโพธิมุตตังนังเอเตนะสัเจวะเชนะมหุนตุสัพูปัทถวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสภะเปรนินางปุเรตวะปรมีสัพะปโตสัมโพธิมุตตังนังเอเตนะสัเจวะเชนะมหุนตุสัพูปัทถวา บทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวาเมสุตรกังอีกังสมบยังพระควาสเกสุวิหารติกาปิโลโทสมิมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนัสติงปตรจัดแมตเตหิพิคุสัตเตหิชาเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกัธาตุหิเทวตาเยปุยณัสนิปติตาหุนติปัส พระขวันตังทัศนายพิคูสังคจจะอรโขจตุนังสุทาวาสกัยิกานังเทวานังเอตตาทาโหสิอายังโขพระกวัสเกศสุวิหารติกาปิโรธุสมิงมหาวันีมหาตาพิคูสังเขนสัททิมปัจจัสมาเตหิพิคูสัตเตหิสัเพหิวารันเตหิทัศหิเจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาหุนติพระวันตังทัศนายพิคูสังคจจะ ยันูนามายัมปีเยนะพระกวาเตนุปัสสังการมายมาอุปสังมิตวาพระวาโตสันติเกปจเจกะคาถาภาษายมาติอัทโขตาเทวตาสยถาปินนามาพระละวาปุริโสสามิชิตตังวาพหังปาษาเรยยปาษาดิตังวาพาหังสามิเชียะเอวะเมวะสุทธาวิเสูเทเวสุอินอันตารหิตาพระวาโตปุปาตุระหุปาตุระหังสุอาทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังีิตาโขเอกา เทวตาภควัตโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิสม,มโยภาวนิชสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตัมมหะอีมังสม,มยังทักขิตายาวอัปปะระชีตังคันติอระโขอ,อัปปะเทวตาภควัตโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิตาตาราพิขโวสมาทะหังสุงทิตังอัตตานอุชุกมกากังสุสารถิวะเนตานิคะเฮตวะอินทะริยานิรักขันติพันติตาติ อธิโขอปาราเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาถังอาาสีเชตวาขีรังเชตวาปาลิคังอินทหขีรังโอหันจักรเมชาเตจารันตูสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตูสุสุนาคาติอธตโขอปาราเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสีเยเกจิพุทธังสระนังคาตาเสนาเตใครมีสันติอปายาภูมิงปะหายามานุสังเทห เทวกายังปะริรุปวรสันติติอัทโคอภควาภิกขุอมันเตสิเยูเยนาภิขเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหนติตาถาคตานัง ทศนายาพิคูสสังคัจจะเยปิเตพิขเวอาเฮสุงอาติตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปีภะควันตานังเอตปารายวะเทวตาสันนิปติตาอาเฮสุงสยถาปิไมยหังเอตารหิเยปิเตพิขเวพระอะนาคตัมันทานังอรหันตสัมมาสัมุทาเตสัมปีภะควันตานังเอปารายวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันเตไสยถาปิไมยหังเอตาระหิเอติคสามีพิขเวเทวกายานังนามิกิตติยิสามีพิขเว เทวกายานังนามันิเทศิสามีพิเขเวเทวกายานังนามันิตั้งสุนาถาสาสุกลงมานาสิโรกคะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิโคภวาโตปัจจสุสุงภวาเอตถาโวจะสีโรกั่ะมนุษย์กาสานิยะถาภูมิมากับตถาสีตาเยสิตาคีเรคับพระรังไปหิตตาสมมหิตาปูถูสีหาวัลครีนามูทะหังสาพิสัมพุโนโอทะโอทาตะมะนะสาภุสุทาวิปัสสนะมะ นาวิลาภโยปัญจสติยตะวะวเนกป,ปิลวัฒเวตโตอมันตายิสัทธาสาวเกศาสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภาิกขโวเตจะอัปะมะการุงสุตะวะพุทธศาสาสานางเตสามปาตุระหูยานังอมนุานาาสานาทศาสนอเปเกตันจามัทถังคุง สหัสสังอัจหาจิตตะรังสตังไอเกสหัสานังอมนุษสานามาถังขุสงอเปเกนัจะมาถังขุงที่สาสภาผู้หังอหุงตันจัดสพังอภิญญายวคิตาวานาจักขุมะมาตโตอมันติสถาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโยโยหังเกตยิีถามิคีราหิอนุภูพโสสตาสหัสสาวิยะขาะคุมากราภิลาวะอิทิมโตชุติมันโตวันนาวัติสิโนมธรรมาดาพิกามุพิขนังสามิติงวานัง ชาสังหาสายเฮมาวัตาขนะวันี้โนอี่มันโตชุติมันโตนะว่โตยุสโนโมธมนาบิกมุงพี่ขุนังสมิติงวนังสัตาคีราติสาหสายขนะวันี้โนอี่มันโตชุติมันโตนะว่โตยสโนโมธมนาิกมุงพี่ขุนังสมิติงวนังอิเจเตสสาสหสายขนะวันี้โนอีทิมันโตชุติมันโตนะว่โตยสโนโมธรมนาิกมุงพี่ขุนังสมิติงวันังเวสมิตาปัญจสตาขันนาน้ต่วันนีโนอีทิมันโตชุติมันโตวนะว่าโตยสนโมธมนาง กุมเพีโรราชกะหิโกวิปุสุานิเวศนางพิโยนางสตาสังหัสสังยะขานางปายิรุปัสติกุมเพีโรราชกะหิโกสุปัสฌาสมิติงว่านางปุริมันจัติสังราชตถารัโธตัสสาสติคันธพานางอธิปติมหาราชายัสิโสปุตตะปิตสักพูอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวเตลสินโอมูลธรรมนาภิกามุพิขุนางสมิติงว่านางทาขีนันจัติสังราชกุเวโรวิรุหังโหตับภะษาสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชายัสิโสปุตตะปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภ อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวตาริสินมณธรรมนาปิกัมุลพิฆูรังสมิติเงวังปัจฉิมันจัตทิสังราชาวโรปะโฆปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสิโสพุตตาปิตาสาะโพอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวตาริสินมณธรรมนาปิกัมุลพิฆูรังสมิติเงวังปุตตะรันจัตทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายาสิโสพุตตาปิตาสาวะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวตาริสินมณธรรมนาปิกัมุลพิฆูรังสมิติงวนั ปุริมาทิสังทัตตารโถทักขิเนนะวิรูหะโคปจชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโเตมหาราชาสามนตาจตุโรทิสาทัธทะ,ะมานาอัถังสุวเนกป,ปิละว,วัทเวเจสังมายาวิโนทาสาอาโควันจัณิกาสถา,ามายากุเวรุเวเวรุวิภูจาวิทุโตสหจันทนกามเศโถจาก,กินนิคันตูนิคันตูจากบานาโทโอปมัญโยจากเทวสุโตจะมาตติจิตตาเสโนจากันทัพโหนาร,ราชาชันอุสพโคพ อาคูปัญจะโขจวะติมพารูสุยวัชสะาเอเตจันเยจะราชานคันทัพะคันทัพพาสหาราชุภิโมทมานาอักภิกามูภิกขุนังสมิติงวะนังอาถาคูนาภษานาคาเวสาลาสาหะตันจักกากรภระสัตระาอ,าาอาคูปายาคาสาหะยาติภิยามุนาทัตตารถาจะอาคูนาคายาัสสีโนเอระวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวะนัง เยนคาราเชสหาสาหารันติทิพธิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะณมัตขะปตาจิตตราสุปันาอิติเตสนามังอภพยันตทา นาคาราชาณมาสีสุปันนโตเขมามากาสีพุทโทสนาหิวาใจหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารามกากอังสุพุทธทางชิตาวชิราหัตเถนสะสมทุทังอสุราสิตาพาตาโรวะสาะว,ะสะวะเสเตอิทธิมโตยาสิโนกรกัญชามหาพิสมะอสุรานาคะเวคะสาเวะปจิตติสุจิตติจปะปหาราโทนามุจีสหสะสตันจะปาริปุตตานังสเพเวโรวจะนามกาสนาหิตะวาพระลิงเสนัง ลาหุพุทธ,ธาภระคมุงสัมาโยธานิพันทันเตพิขูดังสัม,มิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีเตโชวาโยจตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมโยะสาสาสหะเมตตากัุณากายิกาอาคูเทวายะเสีนโนทสัสเสตส,สาสทา กายาสเพนนะนะต่อวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสิโนโมุธามานาภิกขุมุภิคุณังสมิตตงวนังเรียนทูจะเทวาสาหารีจะอาสมาจะทูเวยามาจันทสุปานิสาเทวาจันทามคูปุรคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัคตานิปุรคิตาวาอคูมันทาวาลาหักาวัสุนังวัสโศเสโศสกุปคัสปุรินทัทโททัศเสเตสะสัทธากายาสเพนนะนะต่อวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสิโนโมุธามานาภิกขุมุภิคุณังสมิิตงงวนั หาถาคูสาหภูเทวาชาลามาขิสาขิขาริวะอัตถิทากาจะโรชาจะอุม,มาบุพานิพาสีโนวารุณาสาหะธรรมมาจารจุตตาจะอาเนชากาสุรยารุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสีโนทัสเตรษฐัสทากา,ายาสาเพณานะตาวานินโนอิมันโตชื่อเตมันโตว,นาวานตันนะวันโตเยสิโนโมทามอมมานายบิกรุงพี่ถูนางเสร็จจิงว่านาง สมนา,ามหาสมนา,ามนุษามนุสุตามาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูาคมโนปทูสิกาอาจหาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสัสีโนททสเสตททสสัทากายาสเพเนนะตวานิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสีโนมทมานาปิกม,มุพิขุนังสม,มิติงวะนังสุก,กาการุมหาอารุณาอาคูเวคะนาาัสสาสหะ โอทาตะคัยหาปามมขาอาคูเทววิจักขนาสะทามัตตาหาราคาชามิสกาจะยะทศสีโนธานะยังอาคาปาชุนโนโยธิสาอะพิวัสติทัเสเตทัสถากายาสเพนานัตต่อวันนิโนอีทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสทิโนโมทรมนาภิกขมูพิขุนังสมมิติงวะนัง เคมียาตูสิตายามากัฐากาจายัสเสีโนสัมพิตาการามาเศถาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูอาถาคูปารานิมิตาทัศเสตทัสาทากายาสภพนันวัตตะวานิโนอิทิมันตูชุติมันโตวันตะวันโตยาลสีโนโมทมนาภิกขามูภิกขุนังสมิจริงวะนังทัศเสตเทวานิกายาสเพนัตตะวานิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยทะสิสาสหาปาวุชาติมะขี่ังโอคะตินนะมะนาสวังท้าเขมโมท้าตารัตทะตารังนาคังจันทังวะอาสีตาติตังสุพมมาปรามันโตจัปุตตาอิทิมันโตสหสันนาคุมาโรติโสจะโสปขาสามิติงวะนางสหัสสะพมารกานางมหาพิศ มาพิติตัดถิอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะัสีโสทเสถอิสาราอาคูปัญเจกะวะสววติโนเตสัญจะมัคโตอาคาหานิโตปะริวาริโตเตจสะเพอภิกันเตถินเทเทวาสภุมะเกมาระเสนาภิกามิปัญสะกันทัสมันทียังเอถาคันทัถะพันทัถะราเคนะพันธมุทุโว สมันตาปะริวาเรธะมาโวมูจิธะโกจินังอิติตัฐามหาเสโนกันหัดเสนงังอะเปสายิปานินาตะลาตะตละมาหันจะสารังกัตตวานะเพระวังยะถาปาวุสะโกเมโคโอทะนายนโตชาวิชุโกตทาโสปะวุชปะ จุทาวัติสังกุโตอส่ายงวเสตันจาัพ,พังอภิญญายวะาวาคิคตวานจาจักคุมาตโตอมบันตยิสถาสาวเกศาสนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชาณาฐภิกขโวาเตจะอัปะมะการุงสุดตะวะพุทธศาสศาสานางยีตะราเคหีปักกามุงเนสังโลลัมปิอินชะยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพระยาติตายาสสีโนโมทันติสาหาพูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติบทที่6บทสวดจุลชยาปกรนะโมเมพุทธเจชาสาระตะนะตายะธรรมิกาเตชะปะสิทธิปาสีเท,ทวานารายะปะระ เมสุราสิทธิพมมาจากอินทาจะจตุโรกาคัมพีรักากาสมุทาภูตุงคังคาจากสะพมมชัยยาปสิทธิพวันตุเตชัยาชัยาธารณิธารณีอุทัติอุทัติชัยาชัยาคะคนละตนละนิใสนิอะไรใสเถนะเมรุราชพลนาชีชัยาชัยะคัมพีรสนพีนาเคทนาคีปีศาจจากภูตการีชัยาชัยาทุนนิมิตาโรคีชัยาชัยาสิงคีสุธาธานมุขชาชัยาชัยาวรุณามุข สาาชัยยะชัยยะจำปะธินาคะกุราคันทกชัยยะชัยยะคชคุณนตุรงสุการาภูชงศีหาพยาคาทีปาชัยยะชัยยะวารุณนามุขายาตาชิตตาชิตตาเสนาริปุณสุทีนารดีชัยยะชัยยะสุขีสุชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธารณีตเรสัทาสุขชัยยะชัยยะธารณีสันตินสธาชัยยะชัยยะมังกราลัจาภาวเคชัยยะชัยยะวารุณายาเขชัยยะชัยยะรักาเสสูราภูชัติชา ชยยชัยยพโพเมนทัคนาชยยชยยราชาธิราชสัจชัยชยยชยยปัตวิงสัพพังชยยชยยะอรหันตปาจเจกพุทธสาวังชยยชยยมาเหสุหาโรหะินเทวาชยยชยยพรมมาสุรโขชยยชยยนาโควิรุหะโกวิรรปโขจันทิมาราวิ อินโธจะเวนะเตยโยจะก,กุเวโรวารุโนปิจากอาคิวายโจะปาชุนหกุมาโรทัตารัฐโกอัฏฐาระ์มหาเทวาสิทธิตาปาัสาอาทยโยอ,อิสิโนสาวกาศภาชัยรามโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังคโคจะทัพ สะปาโลจะชัยยากังเอเตนะชัยยาเตเชนะชัยยาสดถี่พระวันตุเตเอเตนะพุทธะเตเชนะหุนตุเตชัยยามังคารังชัยโยปิพระศาสิริมาโตอายังมารัสสจัปปาปิมาโตปราชัยโยโอคูสยัมพุทธมันเทปโมทิตาชัยยาตถาภูมิคขนะไม่เห็นศีโนชัยโยปิพระศาสิริมาโตอายังมารัสสจัปปาปีมาโตปราชัยโยโอคูสยัมพุทธมันเทปโมทิตาชัยยาตถาอินทะขนะไม่เห็นศีโนชัยโยปิพระศาสิริมาโตอายังมารัสสจัปปาปิมาโตปราชัยโยโอคูสยัมพุทธมันเทปโมทิตาชัยยาตถาเทวขนาไม่เห็นศีโนชัยโยปิพระศาศีร ยมารสัตจัปปาปันโตปราชโยโอโคสยัมพดีมังเคปโมทิตาชยะตถาสปันนะคานามหสีโนชโยปิทศรสี่มาโตยงมารสัจัปปาบีมันโตราชโยโอโคสยามพดีมังเคปโมทิตาชยยตถาคานาม่เหสีโน ชายโยปิพระสัสีริมาโตอายังมารัสจัปปาปิมาโตปราชายโยอโคสยามโพธที่มันเคปะมุทิตาชายตทานสะพมมานาไม่เหสีโนชยานโตโพธิยามูเรสากายานังนันทิวัคโนเอวังตะวังวิชายโยโหหิชายสุชายมังคารอัปปราชิตปัลังเกสีเสปัทวีโปขาเรอภิเสเกสพพพุทธานังอัคขปัตโตสะโมทติสุนักขันตังสุมังคารังสุปภาตังสะหุสุหุทธิตังสุขโน สโมหุตโตจะสูยิตถังสภมมาจารีสูปัฏทักีนังกายากรรมังวาจากกรรมังปัทักีนางปทัทคีนังมโนกรรม,มังปณิีธเตปทัทคีนาปัทัีนานิกนตตวามะระวันระพันตัดเถปัทักีเนเอเตอัตทะสัทธาสุขิตาวิรูหาพุทธาสาสาเนอะโรคาสุขิตาโหทาสาหะสัตเปหิยาติภิสุทันตุพนโตเยเทว,วะอัสมิงฐาเนอธิคตาธิกายุกา สะาทาหนตุสุขิตาหนตุสัพพาธารักขันตุสัพพาสัตตนา,สา,สานังรกขันตุชีนะสสนางยากาจิปัตนาตเตสังสัพเปปารนตุมะโนโราาัฐายุตะกาเรปะวัสาตุวัสังวาสสวาราหกาโรคาจุปัทาวันเตสังนิวาเรนตุจะตัพพากายสุขังจิตตะสุขังอราหาันตุยะถาระหังบทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังอีกัง พักาวาสามายังพักาวาสาวัตถยังวิหารติเชตะวะเนอานากะบินทิกาสะอารามตาถารโขพักาวาพิขูอามันเตนสิพิกขโวติ พันธันเตภิขูพระควาโตปัจจศสุงพระควาเอตตะทโวจะอุปทาวภาิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังคาราอนิจาติตังตถาคตโตภิสัมพุทธคติภิสัมพุทธเมติอภิสัมพุทธ,ตธิตตาอภิสัมมิตตาวอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทัเปปิวิวาราติวิภาชะนิ สาติอุตานีกะโรติสเพสังคารอาอนิจจติอุปาทาวาพิคเวตาตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาตุ ธรรมณิจตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธคติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวะอภิสัมเมตวาวอาจิคติเทเสติปัญญาเปติวิปันฏะเปปิวิวารติวิภัชติอุตานิกาโรติสัพเพสังขาราทุขาติกุปปาทาวาพิขเวตาถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาตุธรรมณิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธคติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมตวาวอาจิคติเทเเสตติิปปัญญา ปันทักเปปิวาราติวิภาชาติอุตานิกะโรติสัพเพธรรมะอนัตตาติอิทมะโวจ่ากพกัควาอัฏฐมะนาเตพิขูพคะวะโตภาสีตังอะภิธานทุนติบทที่8บทสวดพระเทกัตตะคาถาแปลอัตตังนา,นาวาวะเมยะ นับปะทิกังเขอะนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงเพาะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะท้าทตีตามปะหีนันตังอับปัตตันจะอะนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็ละาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบนันนันจะโยทำมังตัดถาตัดถาวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะนุพะโรหะเย,ย ผู้ใดเห็นทำมันเกิดขึ้นชมาท่าที่ในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง,จงไม่ง่อนงาน,อน,ข,นขอนแคนเขาควรพ่อคุนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามาระนางสุเวความเพียนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮีโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาะเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนาเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะ สันทิตังตังเวพาเทกะรัตโตติสันโตอาจิกาเตมุนิมุนีผู้สงบยอบเก่าด้วยผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่เพียงแม้ราตีเดียวก็น่าชมบทที่๙บทสวดธรรมมาสังเวคะ ปัจเจเวขณะแปรสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแระรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแระรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจทุวางชีวิตตั้ มะยามาริตับปังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปะริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะระนังเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอ่เปจากวิญญาโนขันปสัสจากวิญญาณฉุดทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจักนอนทับป,ปัทวิงซึ่งแผ่นดินกระริงค้ารังอีวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนน้รัดถังหาประโยชน์มีได้อันดิจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนองอุป,ปาทาวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุป,ปชิตะวานิรุคันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสะโมสุโขความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจัดสันทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสุจามาริษะเดที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวาหังมาริสามิเดาจักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทที่สิบบทสวดเมตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกามังสัพเพหิพาเตหิกตังปุณนางโนอาุโมทันตุสุนันตุปวนโตเยเทวะอัสมหิงฐานเนอธิ คาตาธิกายุกาสัทธาหนตุสุขิตาหนตุทุกขะปะมูลจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขะปะมูลจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขะปะมูลจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขะปะมูลจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเตตาสัพเพสุขิตาหนตุทุกขะปะมูลจันตุสัพเพอาจาริยุปัชยะสุขิตาหนตุทุกขะปะมูลจันตุสัพเพนักขิตาสุขิตาหนตุทุกขะปะมูลจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนนนนตตตุุุุทกขะปมมมชสสสััััพพเิิงว <19. S 2> บทท <c oughs> ี่11บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควานะโมพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควานะโมพทธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควาบทที่12บทปัตทปิทานะคาถายาเทวตาสันนิวิหารวาสีนีถุเปคาเรโพธิคาเรตะหิงตะหิงตาธรรมมาธรรมะทาเนนะพระวันตุปูชิตาสดทิงการนเตถาวิหาระมันคะเรเถราจะมชานาวกาจะพิขะโว สรามิกาทานะปะตีอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาภูชาเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสทฐชาตาอาทะโวปะปาติกานิยานิกังธัมมะวะรารังปะทิดจะเตสเปัปเปปิทุคัสสการนตุสังขยังสาตุจิรังสตังธรรมโมสม,มัทราจะปุขาราสังโคหุตุสามโควะอัต ฐายาจะจะหิตายาจะจะอัมเหรักขตุสัทธมโมสัปเปปิธรรมะจาริโนวุทิงสัมปาตุเนยามะธรรมเมอะสิยป,ปะเวทิเตปะสันนาหนตุสัปเปปิปานิโนพุทธ,ธาสาสานังธรรม,มาถารังปาเวชันโตกาเรเทโวปะวัสตุวุทิวภาวายะสัตตานังสัมมิสัมมิทังเนตุมัน เมธนิงมาตาปิตาอัตตาราชังนิจังรักขันติปุตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพราบทที่สิบสามบทเทวตาอุยโยชนะคาถาบทสงเทวดาทุขขปัตาจานนิทุขขาพยาปตาจานิพยาโสกปัตาจานนิโสกหุนตุสัพเปปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมภะตังบุญญาสัมปะทงังสัพเปเทวานาุโมทันตุสัสพพัมปะทิสิทิยาทานังท้าทันตุสัทธายสิก สีลังลักข th ันตุสัพพทาภาวะนาภิรตาหนตุคัดฉันตุเทวตาคาตาบทที่สิบสี่บทสุมังคลคาถาหุนตุสัพพังสุมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีหนตุนี้รันตารังหุนตุสัพพังสุมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีหนตุนี้รันตารังหนตุสัพพังสุมังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะโสตีหนตุนี้รันตารังบทที่สิบห้า สัพเพพุทธาภรัปตาปารเจกนันจะยังละหันตานันจเตเชนารักขังพันนิมิสสะโสสัพเพพุทธาภรัปตาปาเจกนันจะยังละหันตานันจเตเชนารักขังพันนิมิสสะโสสัพเพพุทธาภรัปตาปาเจกนันจะยังละหันตานันจเตเชนารักขังพันนิมิสสะโสสัพเพพุทธาภรัปตาปาเจกนันจะยังละหันตานันจเตเชนารักขังพันนิมิสสะโสสัพเพพุทธาภรัปตาปาเจกนันจะยังละหันตานันจเตเชนารักขังพันนิมิสสะโสสัพเพพุทธาภรัปตาปาเจกนันจะยังละหันตานันจะติิเชนนารัังขมสสปโ ทับเทปุทธาภระปตาปาเจกานันใจองัะหันตานันจติเซนารักขังพันธมิสสะปะโสทับเทปุทธาภระปตาปาเจกานันใจองัะหันตานันจติเซนารักขังพันธมิสสะปะโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยะพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้ำเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สมรัติคารายขอในิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสตรีมงคลแก่ข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้า บัทเอธิเมียนสับสิงและแอดมินผู้ตรวจให้คาดคาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตร,รายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันจบทำคำว่าไม่มีอุารยะจนขอ,อยาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสม,มาธิฏฐิตั้งมัดในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอที่พระเทงหลายผู้ได้อนุมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ปวดประสิทธิ์ที่ปรสสาทพรน,น้อมส่วนในคภามแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตายศดสิถีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมตะได้จัดส้ังขึ้นให้เปี่ยมด้วยเทพุทธานุภาพเทวานุภาพและดิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทิน